สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุขูสุคนเด้อเปิดภาพมาก็สิเห็นงัวกินหญ้าโลด <laughs> คันคนกินหญ้านี่เรื่องใหญ่เลยพี่น้องเรื่องแปลกเลย <laughs> มีแต่งัวกินหญ้าพะนา เด้องัวน้อยสองโตนะเด้อ มีโอกาสได้มาพี่น้องงัวกระเทินได้แล่นมานาโคกเนาะตอนนี้เราก็อยู่ที่นาโคก นี่สิมาถ่าย มาอัปเดตหรือว่ามาถ่ายเข้านาโคกให้เบิ่งกันเลยพี่น้อง สุกแล้วจ้า เดือนนานได้เกี่ยวพี่น้อง แต่ว่าได้เกี่ยวนี่เกี่ยวเป็นก้อเป็นดอนเด้อ เพราะว่าเข้านี่หากะมานก็มีหากะถอกก็มีสุกแห้งจนก่อยแล้วก็มีใบซี่จนตายแล้วก็มีเนาะ แถวนี้คือสุกแห้งเลยพี่น้อง เรื่องทุ่งไห่พี่น้องเรื่องทุ่งไห่ให้เข้านาหวานเพราะว่าเข้าชนิดเดียวเนาะเข้าสอบหนึ่งหวานได้สี่ไห่ สี่ร่องน้อยอันนี้ เรื่องเบิดพี่น้อง เรื่องเบิดแต่ว่าเรื่องเป็นเกาะเป็นดอนคันเกี่ยวกับประมาณ ไห่หนึ่งก็โอ้ระดับสี่ห้าเถื่อลง <laughs> ยังบ่แล้ว <laughs> ระดับสี่ห้าเถื่อเกี่ยวยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ยลงไห่เดียวอันนี้ ป๊อดเขาสิว่าได้เข้าลายเกี่ยวบ่แล้วจากเถื่อ <laughs> ทุกไห่เลยพี่น้องแบบว่าสุกบ่สม่ำบ่เสมอเนาะ แบบ บ่จักคือกัน มันบ่งามมั้งแต่ว่าค่อยว่าก็ซ้ำนี่แหล้วเข้านาหวานนี่ก็งามได้ซ้ำนี่เนาะ ใส่รถค่อยหวานอยู่หน้าอยู่หน้าบ้านผู้ไปเห็นบ่จนปล่อยงัวเกี่ยวให้ ตัวนี้คือสุกพี่น้องเข้าสุกเนาะบ่แม่นว่า <laughs> มันตายหรือว่าจะอย่างใดเนาะอันนี้ก็คือข้าวสุกโดยเฉพาะเลย ที่ขนาดบ้าคันให้ ให้ละคู่อ๋อ บ่ ให้หนึ่งช่องคู่นี่น่าจะพอดีเนาะ อันนี้ผัด ก็หวานให้หนึ่งช่องคู่ได้ตอนมาหวานเนาะ ทางปอก็จือบ่ได้เลย คู่ครึ่งพอดี สองคู่นี่มันถี่โพด หวานเอาพี่น้องบ่ได้หยอดเนาะ ลบเด้อเห็นบอกกอเข่าของกอเดียว งามขนาดลบ โอ้ย หึยังลอยหลวงหลวง งูหรือป่า อืมงูเนาะงูตะแห่ ว่าเมื่อวานนี่เขาได้กบเซยด้วยพี่น้อง งูกินกบงูตะแห่ตัวบากใหญ่นะ กินกบห้องโอบโอบเขาก็เลยได้เพิ่น เข่าพูนเข่า หน้าดำมันนะ แทนที่จะเป็นดินใหม่พี่น้องน่าจะงามเนาะกับบ่งามซ้ำ แล้วก็แถมอีกอย่างก็ มันเป็น ดินบ่เพียงว่าซั่นเสีย ดินมันบ่เพียงเนาะพี่น้องก็เลยเห็นให้เข้าหำบ่งามบ่สม่ำเสมอกับมันบ่บ่งามเลยนะว่าซั่นแหละ เพราะว่าปุ๋ยก็ใส่ตั้งแต่ดำพู้นแล้วก็บ่ได้ใส่เลยเนาะ ก็ใส่ตั้งแต่ดำแล้วก็บ่ได้ใส่เลยปุ๋ยก็ได้ ข้าวหน้าหวานตัวนี้โอเคพี่น้อง งามใช้ได้อยู่ ถือว่าผลผลิตได้อยู่เนาะ แค่ มันสุกบ่สม่ำเสมอเพราะน้ำมันบ่ มันบ่สม่ำเสมอนะ ส่วนหลายหาน้ำมันสิอยู่ทางพุ่นพี่น้องดินมันค่อยลงพุ่นเห็นนะทุกไห่เลยเข่าพังนะฮะกะเขียวเบิดทุกไห่เป็นคือกันทุกไห่เลยก็ทางฝั่งนี้มันสิเหลืองก่อน <laughs> มันสิสุกก่อนแหละแต่ก็หากัด มานก็มีหากะออกก็มี เฮ้ย งัวน้อยน่ะก็พยุดพยุดให้กินบ่อนหนึ่งแล่นลงไปกินบ่อนหนึ่ง แล่นเมื่อยพี่น้องเอ้ยจะมันเมื่อยเด้ แล่นยันงัวกินข้าว เพราะว่าพวกมันแล่นอู้มานี่มันเคยเข่าเด้ อีพ่อแต่ก่อนเราเอาเข่าเราเอาเข่าบางนี้ บางหัวแหละเอาเข่า คอยพัด คิดว่าสิให้เพิ่นกินนะฮัน กินนะฮันแล้วสิไล่ออก ปัดสามโตพัดแล่น โค้งคันพายไต่คันพายมาพี่เนาะ ก็เลยไล่หวบมานำกัน เน่เด้อนั่นเด้อ น่ะ ลบแม่ ลบแม่ สองโตสุน่ะ ลบแม่พะหยดหญ้าบ่อึดบ่อยากกะบ่กินหมุนไปนะบ่องเข่าฮะบ่องเจ้าห้ามเจ้าห่วง ไปตะหึนไปตะหึนงัวก็ได้บางทีก็ได้ เลี้ยงก็ใช่ว่าหญ้าดกว่าสิก็ใช่ว่าสิกินเป็นที่เป็นทางเป็นตุเป็นเตาฮื้อสวดลวดย่างขวกขวำ บนแดงห่วงแห่งไป คือฉันแล้วผู้ทางน่ะหญ้าดกบ่ดกบ่กินอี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 มาแถวนี้แหละนี่แถวแคมคันนี่ เพอปุ๊บหน่อยหนึ่งกับพริบตาหน่อยหนึ่งแลบลงกลางนาเลย งัวก็ได้ เบิ่งพ่อคอยพี่น้องบ่ได้อยู่บ่ได้เช่า มาบุกเบิกให้นาเพื่อไว้ให้ลูกเบิ่งแหน่ หาก็ได้สองลอง บ่ได้อยู่อะไรนะ ตีแต่ บ่มีเวลาว่างโอ๊ยบ่ว่างเลยนะ แล้วบ่เคยเฮ็ดโตหรือว่ามือแล้วว่างเลยคันแม่นว่าบ่ได้เฮ็ดอย่างหนึ่งคันแม่นว่าเราเมื่อยปั้นคันหน้าแล้วอยู่เที่ยงแล้วก็สานเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ก็ก๊อกแก๊กแก๊ก สานติบเข่าสานกระตาสานของเฮ็ดไป งามขี้ไล่เฮ็ดไป ลูกหลานก็มาซื้อเอา มันใส่ได้มันบ่เหี่ยละยาบ่งามก็ยาเขาว่าใส่ได้บ่เหี่ยแล้วพอ <laughs> เฮ็ดไปเนาะ คือสิแล้วนี่ คันมือใดละดุแล้วก็ออกมาป้านมือละล่องสองล่องไปว่าสิเฮ็ดไว้ให้ลูก แต่ลูกมีแต่คนขี้คร้าน ลูกแต่ละคนมีแต่คนขี้คร้าน คิดเบิ่งเนาะพี่น้องค่ะแม่นว่าเขาใหญ่อีกจักหน่อยพ่อแม่ เหือแห้งอ่อนล้าลงแล้วก็จักเขาสิเฮ็ดได้ส่ำใด <laughs> เด็กน้อยสมัยซุมื้อนี่โอ้ย ความอยากได้อยากดีให้ลูกป้านคันให้คันนา คือสิแล้วนี่ โอ้ได้บ่แม่นเป็น เป็นสิบล่องพู้นแหล้วนี่คันเฮ็ดนี่ล่องน้อย ล่องพอดีดำพอดีดำได้ฮอดสิบล่องพู้นแหล้ว เฮ็ดแต่พี่ผู้เริ่มลงผู้เนาะ ผู้เพื่อฮอดพายพี่น้อง เออได้แล้ว มากกอันนี้นี่ก็ได้แล้วล่องหนึ่ง ตัวนี้ก็มาซึ่งซะกกจิกนี่ก็ได้อีกล่องหนึ่งนี่ เฮ็ดล่องพอดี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 ดำดำมาหนึ่งได้สัก สามสี่ล่องหน่อยเอ้ย แดดเอ้า แดดเอ้าขนาด ต้องซ้อมทั้งซ้ายซ้อมทั้งขวา บ่ได้ไปนำกันคือว่าซั่นแหละ เครื่องมืออื้ออีแม่ก็ <laughs> งัวเหยียบไปเลยได้เห็นมืออื้อหน่วยเดียวเขาลอย งัวเหยียบเครือไปเลยแหละ เจ้าละมาเจ้าละหาเอา ลบเด้ อย่าบรืดบ่อยากแล่นไปหาแต่ แคมป์ป่าเข้าฮะ น่ะ เบิ่งน่ะ ลบแม่ สอดีเด้อหน่อยไปตะหึน เบิ่งมักทุนสิหิวเพิ่น มักทุนก็เฮ็ดใหม่เมื่อเช้านี่เฮ็ดเองเด้นี่ ยิงกับใส่ทรายมันแบบ มันเข่งแฮงเนาะยิงบ่อยากถืกงัว คันทรายเก่าเอ้ยยิงถืกงัว อัปเดตข้าวนาโคมาถ่ายให้เบิ่งสู่พี่น้อง กระเทินมาเลี้ยงงัว ไปแล้วเมื่อวานนี้มื้ออื่นน่าจะเป็นเอ่อ ทันเป่า เอ้าคือซั่นแล้วผูกทางนั้นไปทางหนึ่งทางหนึ่งไปทางหนึ่ง เออ เลี้ยงงัวก็เป็นตาหึนก็มันเฮ็ดเป็นตาหักก็หักเฮ็ดเป็นตาหึนก็หึน <laughs> คือกันกับเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนั่นแหละเนาะ เฮ้ย ลบแม่ จ้อจ้อใส่กกเขา โอ้พี่น้องเอ้ย ตั้งฮ้อนตั้งเอ้าตั้งแหมลีอโลเดี๋ยวนี้ฮะ ลงโตนน้ำนี่บ่จักหยก น้ำก็เต็มพายจุลูอยู่นี่ คือสิมีแหง เอ้าแห้งอะไรเดียวนี่ฮะ ฮ้อน คืออะไรใครย่อยยำยางยำยางอยู่ โก้ เพียงผัด คึมอยู่แต่ผัดเอ้าคึมผัดอึมคึมเอ้าโอ้ย มันก็สิตายแล้วคนนี่ เห็ดเพียงหน้าตุก อืม แดดเอาพี่น้องเอ้ย บ่แม่นแดดเอาคึมแล้วก็เอา ข่อยเห็นแต่น้ำนี่อดบ่ได้จ้ะข่อยลงแท้ๆแหละ โอ้ย น้ำก็คือน้ำกระเพนี่ <laughs> มันเป็นน้ำสายทางเนาะพี่น้องมันไหลสู่ลงกันมาอยู่นี่ ปลาปลาดุกปีกายนี่หลายอะไรนี่นี่ค่ะ มีแต่ปลาดุกล้วนเลย ลุงเราใส่ต้นนะฮั่น ปีนี้น่าจะใส่แล้ววะ อีพ่อบอกให้เราใส่ เราได้แต่ปลาดุกปีกายปลาดุกหลายเลยให้น้องน้ำนี่ ปีนี้ยังบ่ฮู้ปีนี้บ่ได้ถามเรา ค่ะปีกายเนี่ยเราใส่ต้นป้าปลาดุกเห็นเลยใส่อยู่งามขนาด ตอนยามแรงอะเด้ข้อยก็มาเอาปลาดุกบ่ก็หลายหนึ่ง หลายเลียรอปลาดุกค่ะ หญ้าก็ดกดก ให้มันกินมาฮอดนี่จังสิไล่โง่กับผู้ มื้อนี้คือสิบ่ฮอดบ่ายสองโมงแท้ๆเที่ยงนี่ก็สิไล่ออกแล้วเลาะเมื่อเลย ฮ้อนกินนี่ก็อิ่มแล้วแหละ หญ้าบักลวงบักหลายนะ หญ้าเด้ดกหาดก ความฮ้อนเกาขี้ไข่ก็เป็นตอนเป็นตอน <laughs> ว่าขี้เดียดรักอายพี่น้อง โอ้ยมันอบเอาอลีอลอเด้นี่ค่ะ เฮ้ย เข้าทางนี้ยังบ่ทันสุก อีพ่อขุดพ้นบักพริกไว้นะหั่นสิเอาบักพริกมาปลูกอียายมันยังบ่เห็นเอามาปลูกจักเทื่ออยู่ พอได้กินแต่ว่ามันก็ใกล้น้ำก็ไข่แหน่เนาะ อยู่ในความฝัน น่ะ เฮ้ย ไล่ออกเลยอยากเล็ม เมื่อยแหละเมื่อยเลย ฮ้อนเอ้า พอแหละ ตัวอื่นอิ่มจนเบิด ลูกๆเล็กๆอิ่มเบิด แม่มันยังบ่อิ่มอยู่ แม่มันกินลายตาย ไปย่างย่าง เมื่อก่อนพี่น้องเมื่อยแห้งเลยใจสิขาด มันเอ้าจักไงใด กินแล้วก็ขี่ อุ้ย